ครับตอนนี้อุโมงค์ของเราก็ ไปได้สองวานะครับ ก็ได้พลอยเล็กๆบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดไปแล้วกำลังจะ เข้าไปแซะอีก ตอนนี้เดินตรงไปก่อนนะครับ
นี่จานเจง
เดี๋ยวค่อยแยกขากลับ
จานเจงกำลังจะทำพิธีแซะนะครับ
จานพันเนี่ย มาเชเต้
มันต้องฝึกด้วยอาจารย์
มือแล้วป่ะ
เดี๋ยวเราจะเป็นนักล่าด้วยกัน นักล่าอาหาร
เปล่า หายไปแล้ว
โทษนะ
โอ้ย
เฮ้ย
ตกใจหมด
ตกใจหมด
ขอโทษขอโทษแล้วไง อ้าวไม่ไฟดับอ่ะ
จานกาวชักไฟมานี่แล้ว
อืม
เห็นไหมนะ
สองนี่มี
อ๋อ
ของเก็บมาไว้โกยดิน
เฮ้ยน้ำอะไรหยดใส่วะ
อืมนะล่าง
น้ำหลากไม้
น้ำหนักไม้ใช่ไหม
เปิดมันหน่อย เปิดให้มันสว่างหน่อย เออ มันหอทั้งมืดหมดนะ ไม่เห็นจานเก่าแตะได้ไง จานเก่าแตะอยู่นู่นนะ ได้ไก่บัตรประผูแล้ว เราไปขุดที่ไหนว่าตรงไกลๆวัดประพุแล้วเราก็เข่าโมงยาวไปเลยนะ ว่าอย่างนั้นวัดประพุ
ไม่ได้เปิดโบ
จานเก่ากำลังทำพิธี
เนี่ยกวดตรงเนี้ยดีหน่อย ติดซ้ายเนี่ยนี่
เออ ไหนเจอกวดเจออะไรเนี่ยสังเกตดู เนี่ยมันต้องมีที่ตากโกยตะวัดมานี่เลย
ถุงมือไม่มีอะเดี๋ยว
มันต้องมีที่ตาก
ไอ้นี่หมด
มาที่ตากมา
ชอบเข่าเข่าเล็บแล้วเจ็บ
อ่ะเพี้ยโชว์ที
กลัวกล้องอ่ะ ขอเชิญน้องบุษราคำขึ้นมาได้แล้วครับ นางสาวมรกต
ถามแล้วก่อน
เชิญออกหน้าเวทีได้แล้ว
โชว์ตัวได้แล้วจ้ะ
ไฟพร้อมกล้องพร้อม
อ๋อไม่เชื่อ
ขอเชิญนางสาวมรกตปรากฏตัวได้ นางสาวบุษราคำตามมาเลยนะครับเพื่อเป็นการที่ไม่ต้องรอคอย <laughs> ตามมาทีละนางเลยนะ นางสาวเพลินเตรียมพร้อมหรือยัง
กวด
หินมาเพี้ยเพี้ย เสียงแซ่บกรอบๆ พวกหนังสาวนี่ก็จะเสียงหวาน
เสียงแหลมหน่อย
เสียงก้องกังวาน
ถ่ายจานพันนั่นไง
ตรงนั้นถ่ายตรงนู้นนะถ่ายก็จะดูไม่อยากมาดูคนแก่หรอก จะดูพลอย แล้วถ่ายไหม หนังลงหนังหน้าเหี่ยวแล้ว เหี่ยวหมดทุกหนังอ่ะ
มันหลุดมารูพลอย
ใช่
ใช่ ปวด พลอยมันหลุดมาเป็นรูเหมือนกัน อาหารมันหัวเผือก
เผือก เราเรียกว่าอาหารพลอย
อืม
ขาวๆนะ
คนโบราณก็เรียกว่าอาหารพลอยนะครับ ถ้ามีหัวเผือกตะกะตำที่ไหนก็จะมีพลอยนะครับ
ไรเงาะไอ้เงาะคือไรเงาะ
เงาะก็คือมันไอหินตะปุ่มตะปำ
หินไง อืม กวดตั้งแต่หินกลมๆมันๆนะ
เออหินกลมๆมันๆมันลูกจำเลียงอืม
อืม
ปอเปี๊ยะก็แบนๆเหลืองๆแดงๆแบนๆ
อืม พอหลุดชายนี้มาแล้วไม่ค่อยมีหินนะ แต่มันเป็นกรวดแต่ชั้นสวยดี ไม่ไกลไม่เกินเท่าไหร่เนี่ย ชุดใหญ่แน่
ปิ๊กอะไรอ่ะ มันแคบแคบแคบเลย แคบแคบแคบ
กวด แล้วพลอยนี่ก็วับแล้ว
อืม ใช้ใช้เทียนไหมโบราณไหมนิ่มไฟเห็นถนัดชัดเจนไม่ค่อยหลง ไหมโบราณใช้เทียนใช้ตายกันจมูกดำปืด นิ้วแหย่จมูกเทียนขึ้นไปดำปิดปี
ควันมันนะนะ
อืม แล้วเข้าไปไกลๆอุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เปี้ยอะไรอ่ะ เสียงหวานด้วยนะ
พลอยแล้วมั้ง
พอแล้วมั้ง
ไม่ใช่
เออเสียงหวานด้วยนะพี่ เนี่ยก่อนนั้นนะไม่รู้หลุดออกมานะ
เฮ้ยมันเงาเงาอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้หิน
ไม่มันอยู่
มันต้องวับเลย
เนาะ
ต้อง มีเสียงพูดแบบตกใจหน่อยไง
ลุ้นทุกวินาที
อืม
มันจะไปชุมนุมก็ไม่ไหวขุดพลอยก็เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวนอก
เดี๋ยวค่อยถ่าย พักใหญ่